ตื่นเช้ามาวันนี้อ้าวออกมาข้างนอกหิมะตกซะงั้น
แต่ดูแล้วก็ไม่ได้เยอะมาก
แต่ที่ทำงานส่งข้อความมาบอกว่าไปทำงาน2ชั่วโมง late ได้
พอเดินออกมาอ๋อรู้แล้วพอพื้นมันเป็นน้ำแข็งนี่เอง
การขับรถอาจจะลำบากนิดนึง
เขาเลยอนุญาตให้คนที่ทำงานที่โรงเรียนไปสายได้2ชั่วโมง
แต่มันหนาว
19ฟาเรนไฮต์แบบนี้รถก็เป็นน้ำแข็งเลยสิคะ
ก็เลยออกมาปัดรถไว้ก่อนเลย
เมื่อถึงเวลาไปทำงานจะได้ไม่สายนั่นเอง
ลองฟังเสียงดูนะมันแข็งจริง พอมันแข็งมากๆแบบนี้เราก็ต้องสตาร์ทรถไว้ก่อนเลย
และเร่งความร้อนให้สุดเลยทั้งข้างหน้าและข้างหลังรถในรถบางคันหรือว่ารถของฟิล์ม
เบาะสามารถปรับความร้อนได้ด้วย
ดูสิถ้าไม่สตาร์ทรถนะยังไงก็ขูดไม่ค่อยออก
บางครั้งบอกเลยว่าขูดจนหักเลยแบบนี้แต่ก็ช่างมันเถอะถึงจะหักแล้วแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ไม่ต้องห่วงฟิล์มมีที่ขูด2อันแบบนี้จ้า
พอสตาร์ทรถไปสักพักเห็นไหมมันละลายแล้ว
คราวนี้ก็ปัดและขูดรถได้ง่ายมากขึ้น บอกเลยว่าบางครั้งกว่าจะปัดเสร็จก็เหงื่อแตกเพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้ว
โอ้ย
หนาวด้วยแต่ก็ร้อนด้วยพอผ่านไป2ชั่วโมงถนนก็เริ่มดีเพราะว่ามีคนขับผ่านมากขึ้น
ขึ้น อุณหภูมิอุ่นขึ้น
หรือแม้แต่รถที่คอยขูดหิมะตามถนนก็ขูดมากขึ้นแต่ว่าถนนตามหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่เขาจะขูดกันแค่ตามถนนใหญ่
แต่ไม่ต้องห่วงเลยรัฐโคโลราโดตอนเย็นก็ละลายหมดเลย